ตัวเลขนะครับ แนวทางกับแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับเด้อ ตัวเลขที่น่าจะเป็นสำหรับงวดวันที่1 กพ.64นะครับ แนวทางแบ่งปันพี่น้อง ลงของเก่ากับเด็กเดินเที่ยงคืนกับพากันมาเนาะพี่น้อง
ครับ6 ทุ่มแล้วมัน
ครับย่านกับย่านเนาะครับเนาะ
6 ทุ่มกว่า
ก็เฮ็ดจังไดครับบ่มีดอกครับ
โอ้ยย่านก็ต้องคมใจ <laughs> ย่านก็ต้องคมมาล่ะครับ
โคมมาล่ะครับเพราะว่าต้องเดินทางไกลนะครับ บ่แม่นใกล้ๆเด้อพี่น้อง
มาโคกมาป้าก็ธรรมดาเด้อเจ้าที่เจ้าทางก็อย่าถือโทษโกรธเคืองลูกหลานเด้อ
ฝาก FC พี่น้องนะครับ แนวทางแบ่งปันนะครับเห็นอยู่เด้อครับเด้อ
ลูกหลาน มาขอโชคลาภ
ครับ
ขอ
025 อ้าว
ความร่มเย็นเป็นสุขนะครับ
ตัวแมงก็ขึ้นมานะครับเป็นมาเป็นแมงปูนะครับ นี่ครับ ตัวแมงมุมนะครับ นี่ครับ เพิ่นไปแล้วเนาะ เพิ่นก็แล่นขึ้นไปซี่บอกวังหันละ อยู่หมองเก่านั่นแหละ025คือเก่าครับเห็นบ่พี่น้อง อยู่พอนี้แย่งเพิ่นเห็นนะครับเนาะ ฝาก FC นะครับเด้อแนวทาง แบ่งปันพี่น้องเช่นเคยนะครับ ถ้าคลิปนี้ก็ฝาก FC ทุกท่านนะครับที่แนวทางแบ่งปันวันนี้ เป็นงวดวันที่1นะครับ ก็ไปต่อกัน จะเข้าที่สูตรหรือที่จอมปลวก ก็ฝาก FC พี่น้องไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอให้พี่น้องผู้เข้ามาติดตามนะครับจงโชคดี ขอให้ร่ำรวยนะครับนอนหลับฝันดีในคืน วันพระนี้นะครับสวัสดีครับ
ลุงปิดคลิปบ่ เดี๋ยวผมขอซ้อมมึงนำเลยครับ พี่น้องทางบ้านนาทีเฮาก็ได้แล้วครับบัดนี้ตัวเลขนะครับ ตัวเลขธูปเสี่ยงทายจากจอมปลวกนะครับ ซึ่ง ตอนแรกนะครับ ตัวเลขที่เพิ่นเห็นนี่เพิ่นก็เห็น025นะครับแต่ว่าพอแต่ว่าจุดธูปแล้วก็เห็น ลูกเลขธูปนะครับก็ขึ้นมา025คือกันนะครับ วันนี้เป็นวันพระนะครับวันศีลมือ8ค่ำวันนี้วันที่18บ่ลุง
19
19ป่ะ
ครับ
แสดงว่าผมลงมือ วันนี้เป็นวันที่19นะครับวันที่19กุมภาพันธ์เนาะ2564นะครับ ตัวเลขที่มองเห็นอยู่นี้ถ้าท่านมั่นใจนะครับและมีความเชื่อก็ลองนำไปพิจารณาดู นำไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ในงวดวันที่1มีนาคม2564นี่นะครับ ซึ่งจอมปลวกนี่นะครับ จอมปลวกตรงนี้นะครับ
ผมจะเฮ็ดขึ้นมาอย่างเด้อพี่น้อง
โอ้ย
เพิ่นเฮ็ดไว้
แต่ทั้งทีมงานของเขาก็เคยมาขอ2เทื่อแล้วนี่เป็นเทื่อที่3นะครับ
ปู
เป็นเทื่อที่3ก็สิได้มานี่ก็ย้อนพี่น้องเพิ่นซ่องเห็นนะครับตัวเลข อยู่จอมปลวกนะครับ เพิ่นก็เลยบอกว่าคันฮอด
มาหาเนี่ยไข่มดแดง
วันพระคันฮอดวันพระก็มาซ่องให้อีกนะเพิ่นสิซ่องเองนะครับผมก็เลยมาซ่องให้นะครับพร้อมกันนั่นก็เอาธูปมาพร้อมนะครับ เอาธูปเสี่ยงทายมาพร้อมเพื่อมาจุด เบิ่งตัวเลขนำ เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้อง ได้รับชม เพื่อ นำไปพิจารณานะครับเป็นตัวเลขนำโชค ก็ตัวเลขก็ตามที่พี่น้องเห็นนะครับ ตัวเลขตามที่พี่น้องเห็น เนี่ยคุณลุงเห็นอยู่ปะ
เป็นยังมึง
ใช่ครับ
นี่2 หาน ตัวหน้านี่เป็นหยัง
นี่จะจ่อปะ
นั่น
มองนี้ผมมองไม่เห็นครับให้พี่น้องซ่องเลยครับ พี่น้องซ่องเลย
ยกขึ้นเบิ่งเล่น
ใช้วิจารณญาณของตัวเองเลยนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย นะครับ
อยากเห็นจานี่มันอยู่นี่ครับ
เพราะว่า
นี่
เป็นเรื่องความเชื่อนะครับ
2 5
ความเชื่อส่วนบุคคล อัน25นี่เห็นก้อนที่สิจุดธูปดิครับ025เห็นก้อนสิจุดธูป
ดู
ผมก็ได้ท่วงก้อนเลยนะครับแล้วก็มารุ่นธูปนะครับ
ดูเบื้องนั่น
แล้วก็มารุ่นธูปนี่ครับนี่
เงินตะลุ่นทูบแล้ว
โอ้ยรุ่นก็รุ่นได้คักอุบัติเนาะ
ไปรุ่นนี้ยังได้ว่าบ่ทันเห็นว่าศูนย์ไหม
ปากไหม ศูนย์มาท่าน
ศูนย์แล้วก็สองจะไม่เห็นสองอีกห้า
มาสองสองแล้วมารุ่นหาเข้ามาเหมือนกัน
เข้าไหม อ้าว
ครั้งแรกในชีวิตนี่ครั้งแรกในชีวิตผมที่ผมรุ่นละมาตามที่ผมรุ่นหมดทั้งสามตัวเนาะ
ว่าผมเห็นอยู่นี่เพราะว่าผมจะเห็นก่อนอยู่แล้วนะ
ครับผมก็มาเห็นผมก็สองสองอยู่นี่แมันบ่
ที่แรกเลย ก็เห็นศูนย์
ศูนย์สองแล้วก็มาหาผมก็ว่าอยู่
ก็เห็น
โอ้ยธูปสังก็เป็น025แล้วสั้นแม่นอีหลีเนาะ พี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งเด้อผมเสียหลายนะครับผมเสียหลายเพราะว่า
เข้าเนาะ
ผมครั้งแรกนะครับที่ผมเห็นตัวเลขอยู่จอมปลวกแล้ว ผมจะค่อยมารุ่นธูปนะครับ ธูปก็ค่อยใหม่ลงไปเรื่อยๆใหม่ลงไปเรื่อยๆนะครับ คือจังพี่น้องเห็นนั่นล่ะ
สังเกตว่า จอมปลวกนี่บ่คือหม่องอื่นนะครับเด้อเบิ่งดีๆนะครับเหมือน รูปองค์พระนะครับ
เดี๋ยวผมเสียเป็นซองเบิ่ง นี่ชัดๆครับ ซองใกล้ๆ เลขอันนั่นเห็นแล้วล่ะ เลขถูกเห็นแล้ว025วันนี้เพิ่นซองมาอยู่นี่ ผู้ใดเห็นตัวใดก็คอมเมนต์นะครับเด้อคอมเมนต์เข้ามาบอกกันเนี่ย เข้ามาคุยกันปรึกษากันผู้ใดเห็นอยู่หม่องใดจุดใดนะครับ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับนี่คือความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่าพี่น้องกันเชื่อน้ำกะเอาไปใส่วิจารณญาณเบิ่ง
ครับ
ก็แนวทางแบ่งปันพี่น้อง ทุกคนผู้เข้ามาติดตามนั่นละ
ครับ มองนี้ผมสิจ้องให้พี่น้องจาก1 นาทีนะครับเด้อ เดี๋ยวผมก็สิพาไปจ้องอีกเหลี่ยมหนึ่ง ถ้ามีโชคลาภนะครับ ถ้าที่พี่น้องบางท่านบางคนอาจสิบ่เห็นอยู่จุดนี้ อาจสิไปเห็นจุดอื่นก็เป็นได้นะครับ ก็ต้องเบิ่งกันหลายๆจุดน้ำนะครับเพราะว่าโชคลาภของเขาบางเทื่อก็อยู่ทางทิศตะวันออกเนาะบางเทื่อก็อยู่ทางทิศเหนืออยู่ทางทิศใต้ยัง ก็บ่รู้ละแนวความคิดเนาะ ความคิดก็คิดว่าหาเทื่ออยู่อีกเหลี่ยมหนึ่งไปจังซี่นะพี่น้องครับ ผมก็เลยสิให้พี่น้อง เบิ่งไปนำหลายๆหม่องนะ
อยู่ทางเดียวกันกับบ่เห็นคือกันเด้
ครับ บางเทื่อแสงพื้นแสงไฟก็มันก็กระทบไปทางอื่นเขาก็มองบ่เห็นนะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องส่องเบิ่งจุดนี้นำนะครับ พี่น้องใส่วิจารณญาณของเจ้าของนะครับเด้ออันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลของแต่ละบุคคลครับ จุดนี้มีพี่น้องเห็นบ่ อันนี้เป็นด้านทางทิศตะวันออกด้วยเนาะ นี่เป็นด้านทางทิศตะวันออกด้วยครับเด้อ เมื่อตะกี้เขาส่องทางด้านทิศใต้นะครับ
กันว่ามืออื่นมือฮื้อนี่ซื้อตัวนี้แหละ
จัดเลยแล้วเนี่ย02 25 05 50เท่านี้
ต้น
หาเก็บลอตเตอรี่ไปเลยแล้วครับ
แต่ว่า
เอาพี่น้องเห็นบ่เนาะผมส่องให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนี่ย
นะครับเด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเบิ่งจุดนี้1 นาทีแล้วผมก็สิกลับมาที่ ธูปนะครับ กลับมาที่ธูปถ้าเทียบพี่น้องเห็นบ่ทันได้ชัดนะครับ จุดนี้อาจจะมีศูนย์นำก็ได้แล้วเนี่ย
จอมปลวกให้โชคพี่น้อง
มันนี้เป็นคืนวันพระนะครับวันพระมือ8 ค่ำ
เดี๋ยวก็ สงัดนะครับเด้อ ลมวีวีแล้ว
ไปจักแก้สายตาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิลงมาเบิ่ง เด็กคู่ปัน นี่ครับ นี่เลขธูปครับ ตั้งแต่ธูปใหม่ที่แรกผมก็รุ่นผมก็บอกไว้ก่อนนะครับ ว่ากัน จะเป็นโชคลาภก็คือให้ผมเห็น คล้ายๆกับที่ผมส่องเห็นอยู่ให้เหมือนกัน กับที่ผมส่องเห็นอยู่จอมปลวกนะครับ ผมส่องเห็นอยู่จอมปลวกตอนที่คุณลุงเทแป้ง โรยแป้งลงมานั่น เบื้องที่แรกคุณลุงเห็น056นะครับ แต่ว่าผมเหลียวเห็น025 ก็เป็นข้อโต้เถียงกันอยู่ย่างๆกันอยู่นิดนึง แต่ว่าบัดมาเบื้องเลขธูปใหม่ลงไปเรื่อยๆใหม่ลงไปเรื่อยๆก็เป็น025นะครับ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อผมก็ว่ามันก็แปลกนะครับ ผมก็ว่าแปลก ก็หรืออาจจะเป็นตัวเลขนำโชคของพี่น้องก็เป็นได้นะครับ ก็ให้พี่น้องนำไปพิจารณาลองเบิ่งเด้อพี่น้องก็ให้โชคหมานร่ำร่ำรวยๆกันสุผู้สุคนนะครับ เด้อ งวดวันที่1 มีนาคม 2564นี่ก็ให้พี่น้องเป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าก็แล้วกันเนาะครับเนาะ ปู่ย่าเจ้าที่เจ้าทางก็ เพิ่นก็ได้มอบตัวเลขนำโชคให้แล้วนะครับก็ลองนำไปพิจารณาลองเบิ่ง ไปเป็นแนวทางลองเบิ่ง อาเทียคือจัง ความคิดของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อาเทียมาจังคือเฮาเห็นนี่ให้โชคดีโชคหมานกันสุผู้สุคนครับ